ดอะยใช่นะไ้ิมนะปไปบคำนึงก่านปิ้งหมูเชิ่วน่ะเออมัเป็นแบบรสชาตินะปิ้งหมูปิเ่มเนขนมแม่เอาไอ้ผู้เดียวว่าจะเอาไ้แล้วอีกเนี่ยเออมาขามเนี่ยมาขามเนี่ยเอาไปเนี่ยไปเนี่ยโอ้ยน้อ ุกใจเลยฮะเพิ่นจังเเงินได้ค้เนาะนะเพิ่อิเห็สร้าเห็โยเลเวมายกันอีเรามาแต่เศ้าผมเรามาแต่เศ้ากับผไปซื้อเห็บลอยมาแล้วกินเออโอยโดยบมาลตั้งบ่โอ้โดยโดขอบใจเราขอบใจเราโอยโ เรื่องขึ้นหนึ่งครั้มันย่ามาถามน้ำเข้าได้ถามน้ำมียบ่หมดเด้อเป็นยังนี่นี่หายังนันนะนะเล็กดัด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 ปอกเิ็ดลักเล็กดัดปอกปอกข้นโอ้ โอ้ยเนาะอ,อ่ามันต้องเห็ดลายมันจังคุณดีวอาแต่ผู้อื่นจะของขอึ้นกันพวกเนี่ยเห็นไหมไงบอสบอสบอสมูจะถึกตัวเองเห็ <c oughs> นรถปีขับรถได้ซำมมี่สิบวอสเออลุงเลยนอยอาอ นิ่มๆโอ้ยเออตอนแรกกระเอิ้น้าเลยเมียมาให้เอิ้นลุงเนี่ยผมเป็นบ้าเลยป็นศิลป์มาอ่าล่มไปลุ่มในน้ำเชียวบาในน้ำมาเลยกระในน้ำมาเลยโดยเพื่อนให้เอิ้นลุงกับลุงน้อเพื่อนอะไรได้สิครับเนอะลุงเอ้ยโดยเอาพี่น้องกันนะผู้ดีบอกข้ามเพิ่นมาอันเหิตอันประตู ทางเขา่าเออเพือนพาาเรพราะว่าเห็ดกํแแพงได้แล้วก็ต้องเห็ดประตูเพราะว่ากันงัวกันเบ้เข้าไปเพือนหน่อยมันต่ำไปสำนีดมันแบ้มันสีบเขาบ่ชน,น,นะง่า,าเ,าเนยาน,น,นะโอ้อบอดี้ฮู้ได้ <c oughs> บอด้ฮู้ได้บอดี้ <c oughs>

biết, biết, biết đấy đấy, rồi, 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 ยังไาท่านได้ไปทั้งใดซับนาพน้องพอดีว่าหายเบาคำาแล้วกับบรีพอน้องตายอ่ามาเห็ดอันว่ากำเพเงือใหายแล้วกับเห็ดหั่วอ่อย่แหละทางเขา่าอันว่าเพื้อนหายนาพน้อง <c oughs> <c oughs> แม่จ้างลุงคำทนายจ้างลุงคำเน่ย โ่ตกลงราคากันก่อนไม่ซะาดีิน่าโอ้เยเ,ยเ,เยนะสียเปียบแล้วบอกไปเลยเราเสียเปียบรถแท้ๆมาดีหน่าอ่าผมไม่เฮาได้เสียเปียบมาลุ้นแล้วนะเสียเปียบมาบัดไทยบัดเล่วอบัดไทยรับร้อยร่ำลายนี่พ่ออ่ะเออเล้วอได้วมาโอ้ยพวกอะร่ำลายทำนี้ขอบใจลายได้ม,มาซอยบมาเอ้ยพวกอยุบไปต่างซอยกันไนดะ้เพิ่งวอามิ้าต่างซอยต่างยังไปได้เพิ่นวบาค่ะ อับปนะูนยันนาายงเหลืหอลายสอบอยู่นะนางเออจะซักมว่าไ่อีกป่เออดด้วยหมดแล้ววัไหนลุงนี้ม่สาวแล้วเช่นลุงนี้ประกรอนว่าเห็ดหมองเรียงกบอยู่นี่ได้ เออชิสาบจงคุนกอนบ่เออ่าสาบกับสาบใช่ไหมด้วยผู้หาแล้วแล้ววะงับนค่อได้หน่อยถ้าไปนุ่เล่นแล้วลง่ฟาดุ่ร้อนเนาะยังไปหาหนูใช่ปะเมื่อคืนนี่น่ะได้อยู่ว

sai สิบอย này นะแป้งนี่เอา sai cái มาใช้นี่บ่

มาออกเนาะผ่นหนึ่งเนาะมันจังบ่บ่มันต่้พอมันนี่นะอันนี้อันวันนี้เชียนี่ต่้มไม่ดีต่้แห้งด้วยบร่มีกระทิ่งแดงไม่มีอย่างได้บ่เบยไม่ซื้ออย่างมาเลยโอ้ลึกลเห็ดงานแบบกองโจนนีล้อนี่น่่เนาะโอด้วย ดยขันว่าคอยรับมันียากไนไดนคอยรับหน่อยโอ้ยอ่ะวอรอยู่นี้ของเมียนี่เนาะของเมียของเมียเดี๋ยวเออเมียเมียจ้างรับเมาอีกไดยหครับไม่นะเกีียวคอยได้บวเกียวคอยตัวนี้น่ะด้วยโอ้ยเจ้า เด้คันสีขาวน่ะโอ้ดอยเอ้าสบายดีได้เลยยมาขามชุกกัจักไม้ใส่จักยิ่ใส่เดีวว่าจะเอาไม้กินเที่ยงนะ

เป็นแบบดรสชาตินะพี่เมพ่งไยิวโมเมนขนมเม่เอาไปผู้เดียวว่าจะเอาไปแล้วอีกเลยเอมาขามเนีมาขามเนี่ยเอาไปเนี่ยไปเนี่ยโอ้ยนาะุ้ใจเลยฮะเพิ่งได้เงินได้คำเนาะเพิ่งได้เห็ดสร้างเห็ดโเลยอ๋ออ่า เรามาแต่เศร้าผมามาแต่เศ้ากับผมไปซื้อเห็บลอยมาแล้วกินเ่เออโดยดอยมาตั้งบ่โอ้โดยโขอบใจเาขอบใจเราโดอเรื่อง้นหึคำ่มนน้ำเผาได้ถามน้ำเมียหมดเลยาาน่่่ ขารื่องเงามนีจะทำนมาวอ่ะามลูกเมียผู้ใด้ทำวอลลูเรื่องคูรามได้นน่น่ะอ่าท่านท่านี้ต้องทำผัวนไม่ต้องนี่น่ผ่ทอลลี่ผ้ายใรเาดได้สิเป็นยังคันหุบมันบองงามในตากับป้ายดแลสิเป็นยังด้วยี่ไปถมเล็กดิถมเล็กกันชิวตอกออกอีกแน่นาะ ูเดือดนไปก็ไอราสบไสกิจ้างมันมาสาบอยู่หางขึ้นในเนห้องไดนี่หละจ้างมาสาบแต่ชาแนลน่ะบอกเมื่อไรดืมดื่มด้เนี่ยเมื่อไรเมื่อไราแนลอลาแบกเครื่องม่แม่นเหตารเราื่ตัวนี้เื่อย เแลืม็กนนี้อออต้หน่เล็กเลนาี้เอลกไปดิเเออมัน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 ะมันไล่เนม่เออเล็กบ้าไปนี่เนาะอืมโอ้เราลืมไปเลยจะว่าปาใช่ลูกมันไหวแหละ มอสล่ะโมยักเนาะเคยบ่อาจารย์บ่อ่าโอ้ยโมยักษ์ชิว่าโมเสล่ะนะนั่นแหละจังหวะฮะนะแต่ว่าเอายังไงก็ไม่เหลือได้แต่เก่าขนาดเฮ้ยคอยเอาก็คอยเอานี่เดียวเอราะแต่ว่าแต่ว่าเราแต่ว่าเราเคยเอาไอ้ลี้บ่อสีนะกขบถดีโทษแล้วเราเขาก็คู่ว่าเราเป็นคนเป็นแม่นเด้ Nọ này. Ừ. <laughs> Ui. Ao, chút cháo đuôi. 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 Chút cháo đi Chút cháo đuôi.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  ขาคือมุมเลยนะบ่ขามุมแทนี่เคบ้า,บางปลาบงยฮะกินแลไวขขานะ่ะยางยเออ <c oughs> ไ,ไปหาข่ามาสูลุงดีกินแม่เราะว่าเ <c oughs> ขาอ,อยากก้อยปลาเลยเออลุงดีฮะ <c oughs> <c oughs> เนาะไปหากินปลาบ่ไปบ่นังไปบอยากกินปลาอยู่หน้าผู้นี่ผู้ขาเสียรออกจะไหนทีเาไม่หนไปแล้วไปยลูนี้กับเพื่อี่ได้เราจะไปไรมันไปไมได้นี <des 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 ่นะเรา้นไปแล้วเรา้องยอขึ้นบอก เปิดแล้ววเนาะแค่มันสูงตังยึงเลยนะน่เอองเอางท้นแลี่แปลงอยู่ยที่อนะยูอ่ด้ยรอยู่ด้ยมันเขา่อตัวนี้มันอมตัวนี้แหงก่อนนี่แงเขาไปเออันว่าประตูนี่จ้างเ่าข้ามเพชรไรนางน่ะหนะ่สามหนสามจ่ายแล้วเลย Ola hết tuk gang, mất tuk gang, mười ờ, A thang thang kuo, a thang gang nọ. Oh, mười sáu mười sáu mười sáu mười ờ mười sáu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  mười ờ, ờ, ờ mười sáu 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 mười ใช่เลไแแล้วใครฮูกแสนแล้วคอินแน่ยฮกแสนคอยเดียวเออเราคนแนเดียวเราสามเชสาแสนบุญนั่นเทแล้วนนนูนี่เท่านเยเก็บเกเก็บเก็หันลเ้เอาไปให้ม่ตู้ไปบุญมอนี่นะไปเปบุญมอบุญน้ำมอบุอนี่บุญใช่บุญทา โอ้ยไปบ่ไปแล้วค่อยนั่ปตู้ไไปตู้อไปบ่ได้นั่เราเ่หุ้มเลยนน่ะบ่แล้วเราปวดน่ะไปกับบ่ได้แล้วเนาะบุญธาตุพระธาตุโพนพี่น้องเอ้ยนี่น่ะโดยไปอยู่แล้วรอบอกรังเหลืออยู่พี่น้องเง้ยเดี๋ยวอนมานั่นหีแฉบบอดีแล้วก็อสิไม่เรียง มนไม่เลี้ยงกบหรอกไว้อันวาย้มกบอันวามันใครหนนะเปล่าที่เขาคือเขาไปก้านแต่ก้าอนอยู่แถวนะอ่าหนุให้หนุ่งยังได้เปล่าอาเมมันก้านมาได้มกปล่อยได้เปล่ตัวไม่ใครนะเได้บางจุดเพื่อบัดมันง่างขานองเลยอะีโดนนี่โดย งามแล้วยังว่าเฮาเทวางแม่นนี่แถวแถวนี่แม่นนี่ทางทางโอเขาจสิเอาออได้แม่นคือว่าป้าทําแต่งมันบ่ป้ามันเฮ็ดเนาะอ๋อเาเฮ็ดเองเาเาใช้เออนี่มันเหมือนเวียเฮาตัวนี้น่ะเวียาตัวนี้น่ะตัวนี้เฮาจะเฮาจะให้มันฮับกันบ่ได้บ่ได้เาวางตัวนี้ก็ฮับได้อัยาได้ให้เขาเทใหม่เลยดัเขาเฮ็ดแกะแบบเานีออกเขาก็สเอง ด้ยเขาเประจบมันแหงอัน้มนเบามานนะเบาครัเมื่อกี้เมนเบาสีหรือไอเราเบาสีหรือไผเมื่อกี้นี่เมนบาสีด้ยไอได้อไอเบาสีได้ปะไอเบาสีป่โอ้ยฉัเป็นคือกันฮเอิพิษเออเบานี่เป็นไอเบาสีเนาะชื่อแล่าชื่อยังเบานี่ะคัมคอคัคือกันบาคําทั้งสองคนเล้บ เออสองขัมเมื à, so am, five five. Đấy, so uh ่อก so oh, huh? huh, ah ี้น่ะขั้นซอยก็บสองเส้นนะเนาะเออโดยโดยโดยอ่าอ่าออ๋อเฮาเราคิดว่าเบาสีเมื่อกี้นี่นะโดยทายิ้มทาหัวทาอย่างโอ้ยแฟดกันมาจ้กบ้าบอกก็ว่าสีบอกแหล่ะเนี่ยกันแทบไม่ออก

เันหมกเงินนั่นเนาะแต่แต่แม่นี่ละอา้าวคนสิเบิกเจ้าก,ก็บอกก็เบกิกเนาะแต,แตมันมีไปนั่กบพอมันมีเบิกเบิกมีเบิกยู่หรอวาพ่อได้เบิกยู่หรอู่ฮานเบิกนะพ่อเบิกได้ยุ่คันสิเบิกมาอ่ อยู่แค่ตัดคุมโซ่คุมชาคุมอะไรอยู่นี่นอกเลยคัำว่าเบิกเงินเนี่ยซ้ำชาเสือได้ความตายเอ่อเห็ดชื่อเห็ดคือหูบ่ได้ยินนี่อ่าไม่อยากเบิกบ่บ่อยากเบิกก็บ่เป็นยังก็ดีขึ้นกันก็เบิกก็ได้โดยแต่จะไม่เบิกก็คอยได้เขาบอกมาได้เลยเขาบ่ได้มีเงินเจ้าเบิกจะได้เลยเดี๋ยวมึงชองกินข่อยก็บ่ได้มีได้ อวบานแเจ้าเบิเเยลยถอ่าปยกูช่างก้าวว่าเถอะเจ้เบิ่งเือแล้วะเเบิุงเรไแล้วเห็นไ็นไ่มว่าเมื่อวานนี่เจ้าบอกเห็นเบิดเบิดเจ้ารเรืองคนเลยเจ้เบิดรุ่งเือมเยอ่เบิดเลยาเบิยังก้าพันก้าพันกี่บะ เอามันเหลือมาแต่งานบุญมันก็คอยว่าวเอาอยู่คอยว่าตัอ่ำให้ได้พี่น้องไงยบมีก็คือโบมี่นะโบมี่บมี่ีรอได้บ่กวิลาโบมี่นะยิ้มบุขนยิ้มรอได้ฉันก็ออกไปใส่แล้วยั่งว่าอยู่ไทยอยู่เฮือนอยู่ชาติไปไหนสิไปหาปูหาปลากินนี่โดยมันบางนี่เห็เนาะเขาไอ๋อ

นรูปไปปน้ะไหน้ำยูวไปปาไมไปวะไปวะเราไปกี้ไปกีใครเราเห็นเห็นาเจ้าแบบบนพะจ้า่าเจ้าแบบมีส่วนร่วมน้ำันบนบันไดนะชายชุ่อยได้ชุ่อยนอบริหูบนพระบนินได้ช่มือเนะ้บอกอ้าวธรรมชาติของชุ่อยได้เนาะเบาเนาะ นางมี่ากริกผงมอพริกอันว่าข่วอย่างไรมีบอกวบ่อเฮียจะมีบ่พริกผงเข่าขวคนอนอง่ล้มันหลบกว่าใดีเทีล่นะมาในามมานอืมันบางตบตก เลยแมนไปสิป <Cornell> well. oh. ุกหลังไม่กับบมีเงินพี่น้องเอ้ยอือไปใช่ไหมสามบุดบุญบดบุญบดเวน เอาหอยว่าใน้ใส่เจ้าใหญ่หอยว่าวในนี้สบายเจ้าหนีพ่นอยู่ว่าใ่คอยถามเจ้าแน่เออเจ้ากันยูพ่นกันเมือนปะแต่ละคนมันบ่พนอได้ชงกระเดหน่ยฮะได้ชงกรดอเหม่อนกมืเนาะอยากได้ชงนั่นชงนี่ได้เถอะเออหุ่น กันว่าจะใครมันขัดอผู้ไปทางอยู่ผู้นู้นอยู่คู่ผู้มันเปลนมองหนเปลนไม้ไปรถต้งด้อยตามูกนยทาน่ะด้วยทางไปปลาซามองปลาซ่ามองไหนมันเป็นเปลี่ยไปย่อมด้ยเนาะมู่ไปก้อนมัเห็นมองเขาทางเปลนะว่าตั้งเห็นที่จนโอ้ยม่อมนคมลาไปและบอกอะไรเนาะดย คนเฮาเกิดมาเป็นมนุษย์ต้องคิดว่าตัวเองต้องตายเมื่อใดสองคำเทือมันจังบมาย่านโมย่านควบตายแั่คิดว่าตัวเองสี่ยู่ยงของกับพันน่ะโอ้ยบู้สั่งอยากได้บู้ังอยากมีมิเตอชอยากสร้างตลอดแหละอ่า,อาใจนี่ไรอยู่เน,น้ <c oughs> ดนะ่ดิเนะคิตใจนี่ยังอยากสร้างอยากชาอยู่แนอะยังอยากได้อยู่ลูกเมียกะฮะ แพงเดียว้น่ออนำพันห้องถือว่าะได้ชื่อริง้าแข่งกลงนี่วู่วาในห้องกวกกวกเยอะนึกว่าออกเฮ็ดเป็นมีสังว่สามเก้าเจ็ดเก้าือมอกสองเตีแล้วดอกพี่น้องเอยอ่ อะไรก็ได้ก็ได้ค้ผ้าผิวผ้าแข้งกครับจังไรก็ยังใช้ได้เเนาะที่ผมไม่ได้ลายดอกชื่อสองพันเต่ากบแปลนเรื้มมากเลยทีโดยคิวลาจังวะกระแปลกแนเนอะเดินเดินแถวเดียวกันบัดเทีอนฮะหัด อันว่าเด่นมันอยู่รูมุดมันเด่นมันเด่นมันเติงมีฮะเออมองง่ายว่าห่างเอาห่างเอารถลงไปประมาณเกือบลักหนึ่งเนาะเห็นเบาๆขันคนโลบเดี่ยอามาซ้ำกันได้นี่นะแต่เฮาว้าวเฮาว่ะเฮาไปนอนอยู่นี้ว่ะเลยเนาะ คนคนโลภนี่เอายับมาซ้ำกันพี่ไรเพี้ยงกันพี่ไรผิดเลอันเด่นนี่ได้ทางนี่ผิเองเลยแต่ว่าบอเอาเอาซ้ำนั้นเพระเพราะว่าไม่ไดนอนอย่างนี้วเาเดินไดเอาก่อนนะเยับาดแเยมออาางลอ้นยับอางับเลเดี๋ยวเนาะบันทียับออกวาพี่บัดบางเที่บโอ้ยอ่ามันจ่อเสาไฟฟ้าเนี่ยอันตรายกุชางนี่ เด้อยนอนอยู่นี่ดอกบอ่ะพี่ต้องงี้เนาะพอไล่กระโดดตื่นได้ได้นี่ก็ได้อ่ายังบอก้วยอ๋อยักินข้าวกินน้ำก่อนพอได้ปั้นข้าวเศร้าก่อนบ๊วนยังดอกก็น้อยสิไปหากินข้าวอยู่ป่าด้ยโอเคโอเคสันเอาฟอรเมได้สบายดีได้สบายเด้อยดยวยด้วอ๋สบายดีเด้อพี่อนด้วยด้วยดย